ผมซ้อมกับกลุ่มที่ชื่อว่า Sub 4 Runners นะครับ แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้ใช่ไหมก็มีสถานการณ์โควิดกลับมาอีกรอบนะครับ แล้วก็ รายการวิ่งหลายๆรายการก็ดูทีท่ากันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็เลย จะมา test กันเองเลยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะจับเวลากันเองครับผม แล้วก็มาดูกันว่าใครจะได้ New PB ใครจะได้เวลาอะไรแบบไหน Alphafly ใช่ไหมครับ Alphafly ตัวนี้เนี่ยก็บอกตรงๆว่ามันทำให้ heart rate ลงไป เยอะกว่าตัวอื่นทั้งหมดเลย เอาง่ายๆก็คือมันช่วยเยอะมากเวลาที่วิ่ง performance วิ่งแข่งอะรู้สึกว่าตัวนี้ช่วยที่สุดเลยเพราะหัวใจมันลงใช่ไหมครับ อีกใจหนึ่งอยากจะลองใส่คู่นี้ ทำไมผมถึงใช้คำว่า คือทำไมผมถึงไม่มั่นใจ เพราะว่ามันกัดครับเนาะผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าคู่นี้เนี่ยผมก็ชอบนะ ทุกอย่างมันโอเคเลย แต่ว่ามันกัดถึงขนาดที่ว่าก็เป็นแผลนะครับก็แล้วก็ ตอนนี้ผมสถานการณ์ของเท้าผมก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับวงนี้ครับที่เคยโดนกัดใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่คือ Alphafly นะครับแถมตอนนี้ผมยังมีแผลตัวนี้เกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาจาก On Cloud Boom ถ้าอยากจะใส่คือพรุ่งนี้ต้องติดเทปแน่ๆล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะติดเทปแบบไหนนะครับพรุ่งนี้เพื่อให้วิ่ง half ได้ แล้วก็เพื่อที่จะใส่คู่นี้ได้เนี่ย มันจะต้องติดเทปยังไงที่เท้านะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บ แล้วเดี๋ยวมาลองเสี่ยงลองลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะเจ็บไหมจะเป็นยังไงหรือจะ DNF นะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ ตอนนี้ตี 4นิดๆนะครับ นี่ครับข้างๆครับ โค้ชหมีครับ มาแต่เช้าครับ โอ้มาดูแล นักกีฬาครับ นี่ครับทีมงาน มาแบบไม่ตื่นนะ มาแล้วเรียบร้อย มาถึงตั้งแต่กี่โมง ตี 3:50มาแล้วครับ นะ ระดับอาชีพนะครับ วอร์มกันใหญ่ วอร์มกันใหญ่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน โอ้มีถ้วยด้วยนะ นี่คุณพวกคุณไม่ได้ทำเล่นนะเนี่ย ไม่ได้ทำเล่นนะฮะ โอ้นี่ฮะบอมนะครับ ก็เป็นโค้ชเลยนะครับ ของทีม Sub 4นะครับ เขียนตารางให้ดีมากเลยนะฮะนี่ฮะ นึกว่าจะทำเล่นๆครับ นึกว่ามาจะไม่เจอใคร โอ้โห เอาประธานกล่าวเปิดด้วยไหม โอ้สุดยอดเลยครับ ดูกันว่าผมจะรอดไหมครับ กับคู่นี้มันจะกัดไหมนะครับ มันจะกัดไหม มันจะ DNF ไหม ดูกันอีกที ก็จบไปฮะ ก็หลายๆคนก็ New PB นะครับสมใจนะฮะสำหรับการจัดงานวิ่งกันเฉยๆ ของกลุ่มที่ชื่อว่า Sub 4 Runners นะครับกลุ่มนี้อยู่ขอนแก่นนะฮะก็ตัวตั้งตัวตีก็คืออาจารย์อำนาจนะครับอาจารย์หมอนะครับแล้วก็แอดมินบอมนั่นเองนะครับก็มาเป็นโค้ชให้ผมด้วยก็ผมได้ New PB พอใจมากเลยช่วง3กิโลสุดท้ายเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับรองเท้าเนี่ยสำหรับผมส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันก็ทำให้ heart rate ลงมากๆเลยเพราะว่ารองเท้ามันเด้งมากๆนะครับมันดีแหละแต่เสียอย่างเดียวเลยก็คือมันกัดนะครับมันกัดบริเวณอุ้งเท้าอย่างที่ผมชี้ให้ดูไปนะครับแต่ก็แก้ได้ครับด้วยการติดเทปเอาไว้นะเพื่อไม่ให้มันบาดเจ็บประมาณนั้นถ้าวิ่ง10กิโลผมคิดว่าอาจจะยังไม่เป็นไรแต่พอระยะไกลขึ้นมาหน่อยก็มันก็เป็นแผลนะครับก็ได้ผลออกมาแบบนี้นอกจากผมแล้วนะครับผมก็ยังได้ถามเพื่อนๆนักวิ่งในกลุ่ม Sub 4 Runners นะครับสำหรับคนที่ใส่ Alphafly เนาะคนที่มีผมก็ถามเขาว่าเขาคิดเห็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังคนอื่นพูดบ้างดีกว่าชาตินี้มีทั้งสีขาวสีโอลิมปิกแล้วก็มีทั้งสีเขียวตัวใหม่ด้วย
ไม่มีสีไหนดีกว่าครับ
คิดว่าไงฮะเรื่อง Alphafly
รู้สึกว่า ไม่รู้นะเจ็บนะแต่ว่าก็ไปได้ครับ
เจ็บแต่ก็เอา
เอาครับ
โอเคนะฮะ
Alphafly อู้ถ้าระยะมินิกับ half ก็ดีที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้ครับ ดีที่สุดแล้วนุ่มเด้งโอ้ทุกอย่าง pace นี่น่าจะเร็วขึ้น 4-5 วิเลยครับ
โอเคแต่ถ้า full ก็เจ็บไหม
ถ้า full ผมว่ามันใช้น่องเยอะมากคือถ้าขาแรงแบบน่องแข็งแรงอะไรเงี้ยผมว่ามันใช้ดีมาก
โอเค
ก็ตอนนี้พยายามฝึกอยู่
โอเค
คือเดิมเนี่ยถ้า full ผมใช้ next percent เนาะแต่ตอนนี้ก็พยายามใช้อัลฟาให้มันชินอยากจะใช้ full ในอัลฟาเหมือนเอาอัลฟามาใช้ใน full เหมือนกันครับ
โค้ชก๊อฟครับ
อ้าวสวัสดีครับ
นี่คือโค้ชก๊อฟนะฮะ full นี่ประมาณ3ชั่วโมง half นี่เป็นไงครับ
128ครับ
ไม่ค่อยวิ่ง half เนาะวิ่งแต่ full ขอถามหน่อยครับว่า
ครับ
อัลฟาครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Alphafly ครับ
เอาว่าไฟครับ ใส่ดีดเด้งดีมากเลยครับ ก็เหมาะกับวิ่ง half มากกว่าวิ่ง full แต่ว่าถ้าเกิดวิ่ง full ก็เล่นน่องดีๆ ก็ทำเวลาได้เยอะเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคโอเคก็แสดงว่า โค้ชก๊อฟก็ยังมองว่า ถ้าไกลๆก็ยัง
ระยะไกลๆก็ใส่ Next น่าจะดีกว่า
Alphafly เนี่ยครับ
ใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมครับพี่
ไม่ใช่แนวอ่ะมันสูง เวลาวิ่งแล้วปลายเท้ามันลากพื้น
นี่ Alphafly สีอันนี้เขาเรียกสีอะไรนะ
สีคิปโชเก้ค่ะ
นี่
ไม่รู้
น้องอายคิดว่ายังไง Alphafly ใช้แบบไหนชอบไม่ชอบ
อายชอบนะคะ แต่ว่าอายเพิ่งลองมาแค่นิดเดียวค่ะ ไม่ได้ใส่ลงมาราธอนใส่แค่ half ก็มันเด้งดีอะค่ะ ชอบ ลองแค่ระยะสั้นๆค่ะ แต่ว่าก็ดีอายชอบอะค่ะ
โอเคก็ชอบเนาะเทียบกับ Next Percent
นี่มันเด้งกว่าค่ะ เด้งกว่าเยอะเลย
โอเคคือชัดๆเนาะว่าเด้งกว่าเนาะใช่ไหม
สำหรับอายเพราะว่า เด้งกว่าเยอะค่ะ เยอะมากค่ะพี่พัด
โอเคโอเคอ่ะ อแอ ขอถามหน่อยว่าคิดเห็นยังไงกับ Alphafly
ก็วิ่งได้ pace เนี้ยค่ะ
ไหนดูไหนอะไรไม่รู้เรื่อง 28 กิโลวิ่ง pace 457 ปาโท ผมอ่ะก็ใช้ Alphafly จนจบเลยนะครับ แล้วก็ ผมติดเทปกาวทับแผลเท้าข้างขวานะครับ ส่วนเท้าข้างซ้ายไม่ได้ติดนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ใช้เนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหากับเท้าข้างซ้าย แต่วิ่งวิ่งไปเนี่ยครับ เหลืออีกประมาณ 3-4 กิโลจะจบนะครับ รู้ตัวเลยว่าเท้าข้างซ้ายเนี่ยเจ็บนะครับ ก็ ที่เดิมเลยครับก็คือที่ที่ทุกคนบ่นกันเลยนะฮะ ก็คือตรงบริเวณอุ้งเท้า เดี๋ยวเรามาลองดูไหมผมจะถอดรองเท้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ถอดไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ย โอเคโอเค แต่ข้างขวาที่ผมติดเทปนะครับติดเทปนะฮะ ก็โอเค ติดเทปเทปก็ยังอยู่ดีนะ เทปก็ยังอยู่ดี พอดีเทปเป็นสีเนื้อนะครับ แกะออกมาตรงที่เคยมีปัญหานะครับ Alphafly มาดูกันไม่เป็นไรนะครับ พอติดเทปแล้วก็รอดไปเนาะแต่ผมมีแผลตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าแผลจะยังเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ชัดหรือเปล่า ข้างเมื่อกี้ติดเทปข้างนี้ไม่ได้ติดเทป เดี๋ยวลองดูนะครับ จริงๆด้วยนี่ไง ความแสบมันมาแล้วนี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะ โอ้นี่หนังก็นี่หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับก็ blister นะเป็น blister นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะก็จะมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ยเนาะนี่เนาะ blister นะ แม่ข้างนี้เละเทะว่ะ เละว่ะ แต่ตรงนี้ไม่ได้มาจากอัลฟานะครับ มาจากคู่อื่นนะฮะผมก็เลยต้องเอาเทปมาปิดทับ เพื่อที่จะทำให้วิ่งทดสอบครั้งนี้ได้ อันนี้มาจากอัลฟานะครับคราวก่อนนะครับ ซึ่งเป็นหนักพอสมควรก็เลยได้เอาเทปปิดทับนะ อันนี้ไม่ใช่อัลฟานะอันที่เละๆไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาเทปมาปิดทับก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากขึ้นนะ นั่นก็เป็นบทสรุปนะครับ ของการรีวิว ตัว Alphafly นะครับ ตัวนี้ก็เวอร์ชั่นใหม่สีใหม่ออกมาแล้วสีเขียวสวยพอสมควรเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัว Nike Alphafly เนี่ยก็แบ่งปันกันมานะครับ คิดเห็นยังไง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนนะครับ ก็ฟังผมรีวิวเนี่ยก็ฟังหูไว้หูนะครับ ก็เอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะครับ ตรงไหนที่ ยังไงดีล่ะผมพูดยังไม่ครอบคลุมยังไม่อะไรยังไงก็ลองถามกันมานะครับคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวเพื่อนๆที่รู้ก็จะได้มาช่วยกันนะช่วยกันแบ่งปันข้อมูลนะครับเราในฐานะผู้บริโภคเหมือนกันนะครับผมเองไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งสิ้นกับไนกี้นะครับไม่มีนะครับไม่ได้บอกว่าต้องไปซื้อหรือไม่ได้บอกว่าอย่าไปซื้อแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาตัดสินใจเลยเราก็ช่วยกันแบ่งปันข้อมูลนะครับยังไงนะครับก็รอติดตาม วิดีโอจาก Where2RUN หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าแอดมินเต้ยหรือว่าแอดมินท่านอื่นๆเช่นแอดมินบอมที่ก็เขียนอยู่เรื่อยๆนะก็ยังไงก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่นะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากสำหรับปีที่ผ่านมาที่ สนับสนุนพวกเรานะครับแล้วก็หลายคนให้กำลังใจพวกเราขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ